ดีเซลเปล่านะครับ วีดกังวานนะ อ้าวเมื่อกี้ รู้สึกว่าจะพ่วงขบวนสินค้านี้มานะครับ ด่วนพิเศษ22นะครับ อุบลราชธานีกรุงเทพนะครับ ไม่ได้เช็คเวลานะครับว่าล่าช้าเท่าไหร่นะครับ
ผู้โดยสารที่รอการโดยสารกับขบวนรถเร็วที่ 133 กรุงเทพหนองคายขบวนรถเที่ยวนี้ได้ออกจากสถานีต้นทางกรุงเทพมาแล้วค่ะผู้โดยสารที่รอการโดยสารกับขบวนรถเร็วที่ 133 กรุงเทพหนองคายขบวนรถเที่ยวนี้ได้ออกจากสถานีต้นทางกรุงเทพมาแล้วค่ะขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าถึงสถานีชุมทางบางซื่อได้ในเวลาประมาณ 23:10 น.ค่ะ
โอ้โห
23:10 น.ค่ะสถานีชุมทางบางซื่อขออภัยในความไม่สะดวกและโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ช้าทุกขบวนเลยนะครับ 85ก็ยังไม่ออกนะครับ141ก็ยังไม่ออก13ก็ยังไม่ออก
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อ
ไม่รู้ว่า ผมจะได้ขึ้น 141กี่ทุ่มนะครับ สงสัยจะเกินเที่ยงคืนแน่นะครับ
ก่อนลงจากขบวนรถโปรดมาดูสิ่งของสำคัญ